สวัสดีครับผม ก็เที่ยวต่อนะครับจากเมื่อวานครับก็อยู่จน ค่ำมืดนะครับ ก็ดูภาพบรรยากาศเวลาประมาณ หกโมงกว่าๆก็จะเริ่มมีพี่น้องประชาชน เริ่มมา หาที่ท่องเที่ยวหรือว่าหาที่อยู่ที่กิน ในบริเวณของโอ่งอ่างแห่งนี้ เพราะว่าก็จะมีร้านอาหาร ให้เราเลือกรับประทานได้อย่างมากมายหลายชนิด มีทุกรูปแบบเลยนะครับอาหารมีทุกรูปแบบ โดยเฉพาะแขกชาวซิกหรือว่าแขกอินเดียหรือแขกฮินดู ก็จะขายอาหารอยู่ในโซนบริเวณนี้เป็นจำนวนมากเช่นกัน มีเยอะมากนะครับถ้าใครอยากมารับประทานอาหารแขกก็ ให้มาในโซนพาหุรัดณจุดนี้นะครับผม ซึ่งติดกับคลองOng Ang เช่นกัน จะมีร้านอาหารแขกเป็นจำนวนมากเลยนะครับไม่ต้องบินไปถึง แถวตะวันออกกลางก็ได้รับประทานอาหารแขกมีแต่ละประเทศแต่ละภาษาอยู่ในโซนบริเวณนี้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวผมก็จะนำท่านดูภาพบรรยากาศโดยทั่วๆไป ในเวลานี้ ก็จะมีพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมครับเข้ามา นั่งดูหาของกินในบริเวณนี้เยอะเช่นกันเพราะว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ลมก็เย็นมากนะครับผมอากาศลมเย็นพัดสบายสบาย ก็มีพี่น้องชาวมุสลิมของเราก็เป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับมาทบมาท่องเที่ยวในโซนนี้ เพราะว่าจะมีอาหารอิสลามอาหารแขกเยอะมาก เดี๋ยวผมก็จะนำท่านไปดูเกี่ยวกับอาหารแขกต่อไปนะครับ ก็มีให้เราเลือกได้ทุกสิ่งทุกอย่างราคาก็พอไปได้นะครับผมราคาก็ถือว่า ยังไม่แพงเท่าที่ควร ก็หกสิบบาทร้อยบาทแปดสิบบาทอยู่ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับผม ก็พอใช้ได้อยู่อาหารการกินอย่างปลาหมึกนี่ก็ เจ็ดสิบบาทนะครับผมถ้าเป็นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ก็ประมาณ ร้อยห้าสิบนะครับถ้าไม้เล็กๆก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ถือว่าโอเคนะครับพอสมน้ำสมเนื้อ นี่ก็เป็นอาหารแขกเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะนำท่านเดินดูอาหารแขกในโซนบริเวณนี้ ซึ่งก็จะมีพี่น้องชาวมุสลิมมาค้าขายอยู่เยอะพอสมควร แขกซิกแขกฮินดูนะครับมีเยอะมากมีเยอะมาก นี่ก็ร้านอาหารแขกซิกนะครับ ถ้าใครไม่เคยรับอาหารแขกซิกหรือว่าแขกตุรกีตุรกี ก็แวะมาเชิญได้ในบริเวณนี้ครับเป็นอาหารตุรกีนะครับผม นี่ก็เป็นร้านอาหารชาวฮินดูอีกชั้นอีกอีกเอ่ออีกหนึ่งที่ ชื่อเลยนะครับ อาหารแบบไทยๆก็มีอีกเยอะแยะเป็นมากมายมหาศาลเช่นกันนะครับ อาหารไทยๆก็มีเยอะมาก แล้วก็จะมีหลายชาติหลายภาษานะครับ ที่มา เปิด ร้านขายณบริเวณนี้ให้พี่น้องประชาชนได้กิน อันนี้ก็จะเป็นอีกแขกเนปาลนะครับ เป็นอาหารเนปาลนะครับ